เฮ้ยอยากรวยกันหรือเปล่าถ้าอยากรวยอะคนดูเราต้องขายซอมบี้เฮ้ย แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันใน a dusty trip กันอีกเช่นเคยนะครับผม และซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาหาวิธีการรวยกันนะครับผมด้วยการขายซอมบี้นะครับผมซึ่งวันนี้เรามีสูตรนะฮะในการที่เราจะร่ำรวยในเกมนี้นะครับผมซึ่งดูจำนวนเงินตอนนี้สิผมมีแค่ ห้าสิบโอเคนะครับผมถ้าใครมีของตามนี้นะก็สามารถทำได้นะครับผม นี่ครับเปิดมาก็คือจะเอาปืนหรืออะไรก็ได้นะเอาไว้ฆ่าซอมบี้นะครับผมกับอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าปืนเชือกนะที่มันได้ประมาณตอน สองหมื่น เมตรนะครับผมที่มันจะมีเสาไฟฟ้านะครับผมเป็นเสาสัญญาณวิทยุนะ และหลังจากนี้นะครับผมเราก็เข้าไปในเกมกันเลยไป let's go โอ้ยตื่นมาแล้วเราเอาน้ำมันไปเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เราจะไปด้วยรถปู่แม็กกันอีกเช่นเคยครับผมจาก ไปไปแต่รถข้อเอ่อรถปู่แม็กนี่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคนดูคือถ้าเกิดว่า รถคว่ำนะก็คือเรียบร้อยดับคาทาง <laughs> ดับคาทาง <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงบ้านหลังนี้อาจจะมีซอมบี้ก็ได้ อุ้ย ก็ สภาพมันก็แบบ ไอ้เมื่อกี้นะครับผมแค่ลองเชิงเฉยๆเออเรา <laughs> ไม่ใช่หรอกแมงเราหักโค้งเยอะเกินไปหน่อยนะเอออย่างที่บอกอะรถเบต้าเนาะวิธีการก็ไม่ได้ยากนะครับผมหาบ้านที่มันแบบเป็นประตูแบบแนวเปิดร้านสองชั้นก็ได้นะครับผมหรือหนึ่งอันเนี่ยเออ เราก็จะเอา เราก็ทำการเอาเหล็กอันเนี้ยมาไว้ตรงนี้เว้ยคนดูนะมันจะขึ้นตัวแซดแล้วกดเลยมันจะเป็นอย่างนี้นะเออ โอเคไปกันต่อเถอะคนดู Let's go ครั้งนี้อาจจะไม่ล้มละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดฉากไปที่แบบเราเจอบ้านดีๆนะแต่ข้อหนึ่งเลยนะคนดู เราต้องเจอร้านลุงแดนด้วยนะครับผมถ้าไม่เจอนี่ก็ คุณอดได้เงินเนี่ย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 เวลาโค้งอะคนดูต้องระวังเลยนะ โอ้โหเท่จัดแล้วก็ออกฐานหน้าต่างนี่ <laughs> เราไม่ต้องแบบไปเสียเวลาอยู่ตรงนู้นหรอกอืมโอเค เริ่มจากเตรียมของอย่างแรกนะคนดู เราต้องจัดการมันก่อนนะมาดูกันว่าซอมบี้มีกี่ตัว อ้าวหนึ่งตัวเองเหรอนี่นะครับผมก็คือเหยื่อรายแรกของเราเว้ยเว้ยสมุดนี้เราไม่น่าจะใช้แล้วนะ เรามาหาเงินเก็บแล้วก็เก็บเก็บเก็บไปโอเคมีน่าจะมีอย่างแล้วนะไป จุด ไปปิด เราเอาเหล็กนี้มาด้วยก็ได้นะครับผม อืมตามนั้นแหละแล้วเราสามารถเอาเหล็กคือสนิมเน่าๆนี้มา ติดกับซอมบี้ได้ และหลังจากนั้นเราก็นำจำพวกแบบตุ้ม ที่เอาไว้ใช้ฟาดได้ครับผม แล้วเราก็ทำการเอาปืนเชือกมานะที่เราได้มาจากสองมือนะผมถ้าใครอยากได้อะตอนนี้มันมันไม่มีทางได้แล้วนะเราต้องไปหามันเองอะคือหายากมากเลยคนดูคือเราต้องแก้รหัสมอสอ่าดึงหนึ่งใช่ไหม ก็ติดไว้ตรงนู้นเออแล้วก็เก็บ เก็บก่อน โอเคนะแล้วพอได้อย่างนี้ทำไงโอเคก่อนมันจะมืดนะครับผมเราก็จะรีบๆหน่อยแล้วก็จะวางไว้อย่างนี้ <laughs> ตะเนวตะเนวหน่อยโอเคไปหาร้านลุงแดนกันเถอะ มันก็จะแบบ นั่นแหละและอีกอย่างนะคนดูอยากจะบอกว่ารถคันนี้อ่ะแม่งชนแรงมากเลยนะคนดูคือรถคันนี้เป็นรถที่แบบชนทีอาจจะตุยได้เลยโอ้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  โอ้บรรยากาศแบบนี้ไม่ชอบเลยนี่ รถคันนี้ไม่มีไฟนะผมโอ้โหรถปู่แม็กไม่มีไฟ เรียบร้อย โอ้ย โอ้ยโอ้ยบ้านอะไรอ่ะนี่ไงลุงแดนโอ้โหเรามาจอดถึงท่าถึงที่ โอเค เราก็เอาซอมบี้นะ อุ้ยตกใจหมดเลย ไอ้หอยหลอด โอเค เราก็ลากซอมบี้มานะผมแล้วก็ตามที่รู้ๆกันเลยสวิงให้โดน เสียเวลาหน่อย โอ้ยลูกตุ้มทำร้ายผม นี่มาทำอะไรเนี่ย เอ้ยประมาณนี้คนดูเราก็แบบอืมเราต้องทำให้มันสั้นๆหน่อยนะง่ายๆต่อชีวิตดีก็ประมาณนี้นะแล้วก็ โหมึน เอ้า เฮ้ยลุง โอ้ยนึกว่าบั๊ก <laughs> ลุงแม่งบิด เฮ้ยเดี๋ยวก็เอาขายด้วยเอาไปอืม โอเคเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าลุงแม่งบิดโอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปหาสักอืมทำให้เงินมันได้ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราโอเคเราไปกันเถอะ และถ้าใครชอบนะผมเป็นกำลังใจนะผมขอให้คลิปนี้มีคนกดไลค์สักยี่สิบนะถือว่าเป็น เอ่อกำลังใจนะผมขอบคุณมากฮะแค่ยี่สิบ ไลค์เองนะไม่เป็นไรนะ อันยอง โอ้ยถ้าใครอยากให้ผมทำแบบแนวอะไรนะผมหรือ ให้ทำเกมอย่างอื่นเงี้ยคอมเมนต์ก็ได้ครับผมเผื่อผมสะดุดตึงสมมติ <laughs> สะดุดตา โอเคเราเวลาประกอบรถไอ้เนี่ย <laughs> ประกอบรถกันเลยเราจะเอาเงินสักหนึ่งร้อยห้าสิบเงี้ยไปสุ่ม รถ <laughs> เขาบอกว่าดวงดีไหมใช่ ดวงแย่ ดวงสังกังก็ประมาณนี้แหละครับผมไป ปิด และใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อเนื่องกดกระดิ่งด้วยนะฮะ แล้วเราก็บิดกันไปเลยบิดเลยเหมือนที่ลุงแดงบิดเราอะ แม่งเอ้ยหัดบิดกันจริงๆเลยช่วงนี้เมืองเราเมืองเรา สมัยนี้นะครับผมเกม a dusty trip นะเราไม่ต้องเดินเราไม่ต้องขับตรงถนนแล้วอะมาขับตรงทรายดีกว่า ขับตรงถนนแม่งแบบ มันจะมีพวกก้อนหินเงี้ยเออเราขับอยู่ตรงขอบๆนี่แหละผมเน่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 เห็นไหม โคตรอันตรายอ่ะเสียบทีนี่มีคว่ำอ่ะบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะผมแล้วก็ผมลืมใส่ท่านหลังอ่ะต้องไปหาบ้านนี่แบบมีของเยอะๆเออ โอ้ยจอจอเด้อเจ้าโอ้ยโอ้ยมาจอแล้วเจ้า ปุ้งโอ้ ชักดิ่งชักงอ ตัวยัง แล้วแล้วมามืดอะไรตอนนี้เนี่ย โอเคออกก่อน โอ้ยังบ่ตายด้วย อือเออจริงๆมามาเอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นดับ ดับคัตตัซุย ดับคัตตัซุย คัตซุย คัตซุยโอเคบอกมีอย่างเลย <laughs> พอไม่มีอะไรแล้วเราจะซอมบี้ได้ไงอ่ะเพราะว่าเราไม่มีที่ติดนะก็ บิด เอาบอกเอาบอกเอาบอกไอ้ เอ่อทิ้งไปก่อนก็ได้คนดูคือเราภารกิจมันไม่ได้อยู่ที่โบสถ์เพราะว่าผมก็มีดาบของอันนี้แล้ว แต่อยู่ในไอดีเก่านะ What ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อย่าบอกนะว่ากระบองเพชรเป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นลอยขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยบ้านลอยได้ โอ้ยค่อยบอกอยากเชื่อถึงค่อยจะเล่นเกมไมค์ครับมาเยอะแต่บ้านนี้แม่งมหัศจรรย์เกิน Double Kill โอเค เราซอมบี้มีสามตัวเลยเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวช่างชนวนโอเค เก็บแบบ อืมเก็บ แล้ว <laughs> ชอบชอบ เอาอะไรติดได้บ้างเนี่ย นี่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 คนดู โอเคนะเออเออเอออะไรมันติดอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ขวดคนอย่าหลุดไล่อะไม่ใช่ นี่นี่นี่ฝ่องไล่อะฝ่องไล่อะมาได้นะฝ่องไล่มาได้ เออ และอีกตัวหนึ่งนะเราก็ ย้ายนี่มานะ ปึ๊บ What the อืม ย้ายมันมาประมาณนี้ โอเค แล้วค่อยติดให้มันแบบอยู่ใกล้ๆกันไปเลยนะ ทีเดียว มือจะไล่ไปถึงไหน ไล่อะรถไล่อะโอเค ยิง เอาเอาว้าวโอเค เมื่อกี้ว่าวนะ เอาไม้นะครับผมติดไว้ประมาณ เออ เก็บ แล้วหลังจากนั้น โอ้ย สภาพอากาศมันบอสีบังเกิดเลยหนอ อู้ ใช่หรือไม่ ใช่ชอบ โอเคคนดูภารกิจวันนี้ <laughs> Zombie oh come on come on baby come on come on no อ่า อ่าฮะ เอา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 ไอ้นี่ลุดไอ้นี่ลุดขายเอาขาย ขายขายโอเค ใกล้มือละ Let's go อืมประมาณนี้เลยแล้วก็ sell เอา เออต้องกดอีกทีนะมันบั๊กมันบั๊กเออ โอเคครับคนดูเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ครับผมโอ้โห แล้วอย่าเพิ่งไปนะผมอย่าเพิ่งไปนะ เพราะเราจะ เออเอาจริงๆปิดคลิปไปนานละแต่แต่แต่ไหนๆเราก็มีเงินละเออไม่ไม่ใช่อะไรนะใครที่ยังดูอยู่นะ <laughs> คุณก็แบบเออนั่นแหละเขาเรียกว่าพลิกตอนจบมา มาสุ่มพร้อมกัน เราสุ่มได้แค่หนึ่งครั้งโอเคไป โอเค ออนบู เกลือ